มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน วงการฟุตบอลไทยเศร้า รักพงษ์แก้วแท้เสียชีวิตแล้วครับ วงการฟุตบอลเศร้า รักพงษ์แก้วแท้ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และทีมนักเรียนไทยชุดแชมป์ที่ประเทศศรีลังกา ของสโมสรธนาคารกสิกรไทยซึ่งเสียชีวิต เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้รักพงษ์แก้วแท้เข้ารักษาตัวจากอาการป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ที่มะเร็งได้ลามทำลายสมองก่อนเสียชีวิตอย่างสงบด้วยอายุ 48 ปีครับ สำหรับรักพงษ์แก้วแท้เคยเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรธนาคารกสิกรไทย การท่าเรือและเคยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน ให้กับทีมฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กำหนดสวดพระอภิธรรมและพิธีฌาปนกิจของรักพงษ์แก้วแท้ มีกำหนดสวดพระอภิธรรม ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ บางเขน กรุงเทพมหานคร ศาลา 15 วันที่ 5-7 สิงหาคม 2567 ครับ และพิธีฌาปนกิจในวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ทางทีมงานเองก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณรักพงษ์แก้วแท้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ